อ่ะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ เอฟซีครับ คือเก่าครับมื้อนี้ แฟนพันธุ์แท้ครับ การลงแหครับ มื้อนี้อยู่อำเภอเสลภูมิครับ จังหวัดร้อยเอ็ด สถานที่บ้านท่างามครับ ตำบลวังหลวงครับ หนองค้อครับ หนองค้อครับ การรอคอยปีนี้มาแล้วครับ บาดนี้ เดี๋ยวครับ พื้นที่ของเนี่ยหนองครับ มาขอนอยู่มุมเดียวครับ มาเอาปลาขอนนำเพิ่นว่ามื้อนี้ มารอลุ้นครับ มีปลาค่อใหญ่บ่ครับมื้อนี้ สายธรรมชาติครับมื้อนี้ บัตรราคา 400 ทุกที่นั่งครับมื้อนี้ มารอลุ้นครับ มาหลายเช่นครับ รถปีนี้ลงมาจอดในหนองเลยครับพี่น้อง ปีนี้ อ่ะ มาหลายเช่นครับ มารอลุ้นครับ เอ้า เซียนไหมก็มาครับ ปีนี้มาแล้วครับ เซียนไหมโพนทองครับพี่น้อง ทีมงานหนองพอกก็มาครับ ทีมงานหนองพอก ทีมงานหนองแดงครับ
เออ สร้างถ้ากูไปฟังได้พร้อมเด้อมื้อนี่ ซุบอยู่กลางเขาฟังมึงเลย
ทีมงานหนองหว้าก็มาครับ โอ้ เซียนรัดก็มาครับ เซียนรัด มาเลยครับ เซียนรัด อ่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายครับ ที่มาซอยครับ ปีนี้ครับ
นี่ไหมบ่รายงาน
เซียนโอ้ย หนองสายธรรมชาติครับ ปีนี้ครับ ปีนี้น้ำลวดคู่ครับ ปีนี้ ผู้ใดว่ามาผ่านแล้วพอได้ครับ ปีนี้ อ่ะ ครับพี่น้องมาลุ้นแหแรกครับพี่บาทนี่ ไอ้สิมันบ่มันครับ อยู่กับแหแรกครับเด้อครับพี่น้องบาทนี่ ของแท้ครับ ใจกลางครับ มุ่งหน้า ไอ้เหี้ยถือครับ อ่ะ ผู้ใดก็โชคดีครับ หมานทุกคนครับ นั่น เห็นบ่ โอ้ย
สิมาสั่นให้เฮาอยู่ปองไหลหนีแม่ นั่น
ครับ รอเซียนตาครับ จดใจจอ จดใจจอครับ จดใจจอ เดี๋ยว เดี๋ยว ผู้กำลังประกอบมืออยู่
เอาบางผู้ซื้อมาอยู่ไป แต่ก็มาจูดจูดทำไม แล้วมันตายบ่ ซื้อมา 4-5 พันบางผู้น่ะ
จะใจฮ้อนนะ
ผู้เฒ่าเนี่ยบ่ได้ใจเย็นปานนั้น
เอาไอ้ซอดแกล้งไปโลด เอา ความมันทุกคนละครับ บาดนี้ วางไหนครับ สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ มันหมานครับ โชคดีโชคหมานทุกคนครับพี่น้อง จังหวะแรกครับ แหแรกมาแล้วครับ ใครจะหมานใครจะโดนครับพี่น้อง รอลุ้นครับ วางไหนครับ ว่าจังได เอาครับบาด เอาครับ ปลาสอยบาดนี่ เอา อย่าซุบหน่อยครับ โอ้ครับมาแล้วครับบาทวางได้ครับวางได้ประคอนบาทนี่ จังว่าหมู่เจ้าครับบาทนี่
ว่ามันแหแม่ของตัวนี้
ปลาขอยครับเอาปลาขอนครับพี่น้องมานี่ เอาครับ มาดูน้ำกันครับ
เอาเฮียทีลงอยู่นี่
จิน บอกแม่
โอ้มาสามหมื่น
เอาเนี่ยฟังก็คือเริ่มขึ้นแล้วครับบาทพี่น้อง ไป มาไหนครับเชียนแซมมาแล้วไปโอ้ครับ แห่แรกครับแห่แรก ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนปีนี้ครับ ของแท้บ่ใช่ไหม มาไหนยังมัน โอ้มาแล้วครับบาทนี้ มาไหนเซียนโจ เฮ้ยบ้านไหนเขาฟังบ้านไหนเขาฟัง เอาละครับบาทครับมื้อนี้เอาปลาขวานของแท้เลยครับปีนี้ เนี่ยเปลี่ยนพื้นตึกเสีย นี่ เอา มาเลยครับเหียแรก มาทุกคนครับปีนี้
พ่อแหสามเส้นไหมเนี่ยพ่อ แหสามเส้นหอยอยู่หันเฮียน
โอ้สมพรไฟแหง ปนิน
เอาสองหาตึกก็ได้ตัว
มาไหนยังนะเจ้าไปใส่
ยังอยู่ครับสองแหเหรอครับ
เอาเหียห่างลงบ่
ผมเอาสองหาหน่อยครับตึกกว่านี้ครับ
มันทุกคนบ่มันทุกคนบ่ปีนี้ โอ้ยครับเพิ่งแหพ่อนี่เลย โอ้ยครับเพิ่งบอกครับแหพื้นนั่นพี่น้องเพิ่งแน่พุ่น โอ้ยครับของแท้ครับบาทนี่ พอซอยครับปีนี้ สมกับการรอคอยครับปุ่นครับ
ตึกสองคืนนะครับ
โอ้ขาดแหก็มีครับพี่น้องบาทนี้ เอาปอขวานครับเอาปอขวานปีนี้
เดี๋ยวนี่แหละ
โอ้บริษัทดีเก่าขึ้นละบาท เออผู้นำทีมงานกันมาแล้วครับบาทนี่ ได้กินข้าวเราไปเนาะบาทเนาะ เปล่าแห้งครับ
เจ้าลาดยางถนนไม่เนี่ยผมก็หอด ว่า
<laughs> ฟ้าวแฮงจี สิปาฮอดเมียบ่ซั่น ฟ้าวแฮงย่านบ่ทันหมู่บ่ซั่น เอาก็ตึกผู้ละบาทดอกมา มา
ตึกผู้ละบาท
นำทีมงานครับ เซียนฤทธิ์ราชภัฏครับ ตัวตึงครับ จากทีมงานหอบแหตามหาฝันคือเก่าครับพี่น้อง
มีสองหาบ่ มีสามเส้นบ่
เฮ้ยล่ะพี่ไหมดิ มาไหนครับเซียนไหม พอของเราไป โอ้ยครับ เบิ่งแต่ละผืนครับพี่น้อง เหียทีครับ เอาขึ้นบ่บาดบ่ไหวเลยครับ ปีนี้ครับ บอกแล้วครับพี่น้อง ไผบ่มาพลาดแล้วพลาดเลยครับมื้อนี้ เอาปลาขอนครับ คุณยังไปถือจ้ามของแซมนี่ ของใครว่างยังไม่รู้ มาเลยครับเซียนแซม โอ้ย มาแล้วเว้ย บาดเซียนแซมกับคักคือกันครับพี่น้อง แต่ละคนครับ โอ้ครับพี่น้อง คุ้มบ่คุ้มครับ แต่ละคนแต่ละผืนพี่น้อง
ปลาเขาได้การเลย เดี๋ยวได้การเลย
สิ้นที่แล่นไปใส่ <laughs> พอจะมีเหรอสิ้น มันกับเทียบใส่อันนั้นรวด ฮะ ปลดใส่ใส่ละ ใส่คันห่มบ่บาดนี่ ถืกหลายเด้สิ้น เอากะละมังมาแม่ เอาพี่ละมันถืกหลาย เฮ็ดใส่ถังสีก็ได้ กะละมังนะพี่
มี 2 เซนกับ 4 เซน
เอามาเบิ่งน้ำเซียนสร้างครับพี่น้อง ขึ้นมาไหม
การจับซองมันน่ะ
โอ้ ถึงกับได้หอบตีนเลยบ่พี่น้อง ผู้ใดบ่มาพลาดแล้วพลาดเลยครับปีนี้
บ่
ถึงกับหอบตีนครับพี่น้อง
แหตีนพื้นนั่นนั่นดี มีอีกอยู่ในสอบนั่นดี อีกสอบหนึ่ง สอบหนึ่งว่ะ โอ้ ขึ้นบ่ได้
เอาขึ้นบ่ได้ครับ โอ้ย เซียนสร้างเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง
เซียนสร้างเฮ็ดหยังผู้บาดนี่
ฟังโคที่กันละ
เฮ้ย
เสียนสร้างทำเหี้ยอะไรวะ
มีกระสอบใส่บ่ล่ะ มีอันถังใส่บ่ล่ะบัดนี้
สร้าง สร้าง เอาไปปุ่นเลยสร้าง ถือไปหาเขาพุ่น
คือว่าปลดตัวนี้รถนี่
มันบ่มีแนวปลด
เอามาตั้งใส่กันเด้อ โตไผโตมัน โตไผโตมันเด้อ
บ้า พี่เอาขึ้นได้ โอ้ ขึ้นบ่ได้ตอนนี้
หอบตีน หอบมัดตีนบ่
โอ้ย เสียดาย 4 เซน 3 เซนครึ่งเนี่ย สักใครเอามาสัก
เอาขึ้นมาได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวหอบตีนแล้วครับ บาด เห็นแล้วครับ บาดเซียนฤทธิ์ครับ แต่ไป บ่ได้มาพลาดแล้วพลาดเลยครับ ปีนี้ครับ วางได้ครับ บาด
ไปขึ้นไปเนี่ยบาดนี้ บ่มาพลาดแล้วพลาดเลยครับ
เห็นแล้วครับ เซียนฤทธิ์พี่น้อง บาดนี้ บ่แล้วครับ ปีนี้ให้มาพลาดแล้วพลาดเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่ระบาดนี้
บ่แต่กันโฮมบ่
บ่มีแนวใส่บาดทีนี้
คุณหอบไปหาเขาพุ่น นิด คุณหอบไปหาสิ้น
ได้ถึงแล้วบาทสอง
วางได้ครับพี่น้องบ้านนี้ <laughs> จังเป็นจังครับ อ่ะ ทีมงานน้องคอกก็งัดขึ้นมาแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ โอ้ แม่พญานาคเนี่ย เฮ้ย ว่าจังซั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น จะพาหัวจะหัวจะพาหัวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
ต้องเฝ้าครับ บ่ต้องเฝ้า อิหยัง แหที
ระบาดนี่ทีเฮ็ดหยังบาด
เช่น เช่น เอาครับ เซียนตีก็งัดขึ้นแล้วพี่น้องบาดนี้
บาดนี้ โอ้ย มานี่นี่กระบะไผนี่
เซียนตียกโซ่กันนะ เซียนตีเจ้าแม่ ยกโซ่กันนะ เบิ่งกับเซียนตีครับพี่น้อง
โอ้ย เซียนเดี๋ยวคุณอยากมาหาหมู่บ้านนี่
<laughs> ปลาดึงลงไปเท่านั้นนะ
มา เดี๋ยวเก็บเส้น เก็บเส้นออกมา
ปลาเข็นนั่นเอาไปอ้างพวกคู่หลันเนี่ยเด้อ
เอานำครับ สาม
อ้างพวก
สอง หนึ่ง จวดไปแล้วครับบาดนี่ ลีดครับ ลีด บาดได้ปลาไหมเจ้าก็คือมึงกันนะ ฟังมันโยด
โอ้ย มีปลาที่หาตัวก็เจ้าขึ้นเป็นแพะเป็นแพะแม่
เอ้ย เว้าคือเนาะ นั่น เพิ่นนั่น นิสัยอีหลี โอ้ย บาดพี่น้องเอ้ย บาดเดียว เอาครับ บาดเดียว เป็นเหตุเลยบาดนี้ เอ้า เบิ่งนำเซียนตีกันนะครับ โอ้ ผมน่าเพิ่นได้หลายเด้อเซียนตีมั้งหั่นนี่ เอา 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 ดึงปลาขึ้นซะครับ ปลานี่ครับนะครับ เพราะมันหยังได้นั่น โอ้ย คักเนาะ คักเนาะ นี่แหละครับ
มันหล่นซื่อๆ ได้นี่ มันออกเผาได้
เดี๋ยวครับ ของเซียนตีครับ ยกเซียนโตนะ เยี่ยม เยี่ยมปีนี้
อยู่จับให้มัด ไปมัดไว้
รู้นะครับพี่น้องนี่ ขนาดรู้พ่อพี่น้องนี่ ครับ พวกกูดีนี่ครับ วางเลยครับอยู่นี่
มาเอาแม่งเอามานี่
ลองซุปก็ไล่ขวัญอยู่หม่องเดียวครับพี่น้อง
คือเสียงห่าง
ปลาสวยมากเลยว่าพี่ปลาสวย
สวยตัวงามพี่น้อง
น้ำยัง
นี่
นี่มันฝนมันตุ่ม เจ้า เจ้า เจ้า
ไม่รักไม่มีบ่
แม่ที่บ่มีเห็นบ่
เอาแม่ เอาแม่ นั่นเอาเดี๋ยวเอาไป
เฮ้ย จังดากใส่มันมาจะดิ ป้าปีผ่านบ่ ปีแรกน้องเจ้าน้องนี่ ครับ ผ่านบ่ผ่านก็ลองมาดูครับ ปีนี้ขึ้นมาปีแรกนะครับ นี่ปลาไหมครับนี่
โอ้ย เฮียเก็บมันดอก หยุดแล้ว ไปซื้อน้ำหมู ไปเอาเฮียเก็บ
มันบ่มีแนวใส่ เดี๋ยวกะละมังไปเด้ไป เดี๋ยวกะละมังเฮียนมาใส่รถ เฮาบ่ได้จื้อ เฮาสปอร์ตจังเดียวรถ บ้านมักไว้มุมเดียว ครับบาดนี้ ปลาเหลือมครับ ปลาเหลือมไหนครับ ครับ บอกให้มาส่งพี่หรือว่า ฮะ เอากะละมังมาก่อน ใส่เหลือมเจ้าเด้ ยกโซ่ก่อนนะ โอ้
ใช่รถพี่ครับ เข้าเลยแม่เนี่ย
เดี๋ยวไปเราเจ้ายกโซ่กันนะ
นั่น
โอ้
นี่เด้อ เอาเหียพื้นพุ่น อ้าวนึกว่าเดี๋ยวเจ้า
บ่เล่นไปทางพุ่น พี่น้องเนี่ยแต่ละพื้นครับ พื้นนี้ถ้าได้ปลดอยู่ครับ อ่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ น้องวันตะคองนะครับ ปีนี้ มันราคา 400 ทุกที่นั่งครับ มันประมาณกันรุ่นน้ำกันครับ
กินมันทั้งขึ้นมาเนี่ยทั้ง